อ่ะ มาดูเฉลยต่อนะครับ ในข้อที่สามเนาะ ข้อที่สาม อันนี้จะเป็นการใช้กฎของเกลูแซกนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยเรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะครับ ถังใบหนึ่งบรรจุแก๊สที่มีความดัน อ่ะ ความดัน pressure นะครับ มันก็คือตัว P นะครับ P pressure อ่ะ P มันก็ P พี หนึ่ง นะให้แทนค่ามาเลย ก็คือ เก้าร้อย นะครับ เอ็ม เอ็ม เอส จี ก็คือมิลลิเมตรประหลอดนะครับ อ่ะ เอ็ม เอ็ม เอส จี คือ พี หนึ่ง นะ ที่อุณหภูมิ อ่ะ ที่อุณหภูมิแสดงว่าก็คือ temperature ก็คือ T ที หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่านอกจากกฎของชาเรานะครับกฎเกลูแซกก็เช่นเดียวกันเนาะ อุณหภูมิก็จะต้องเป็นหน่วยเคลวินเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบวก บวก สอง เจ็ด สาม เข้าไปด้วยนะครับ อ่า บวก สอง เจ็ด สาม เนาะ จะได้เท่าไหร่นะ อืม เราก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามร้อยสาม เคลวิน นั่นเอง ตรงนี้นะครับ นี้เมื่อนำถังไปไว้กลางแดด จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเนาะ เป็น อ่า แต่ตอนแรก สามสิบ อุณหภูมิสูงขึ้นเป็น หกสิบ แสดงว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ ที่สอง นะครับ ก็คือ หกสิบ องศาเซลเซียส ก็บวก สองเจ็ดสาม เนาะ เพราะว่าให้เป็นหน่วยเคลวินเนาะ อ่ะ สองเจ็ดสาม บวก หกสิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย อืม ก็จะได้เป็น สามร้อยสามสิบสาม เนาะ สามร้อยสามสิบสาม เคลวิน นะครับ เคลวิน ทีนี้ความดันของถังใบนี้จะมีค่าเท่าไหร่ก็คือ ก็คือ P พี สอง นั่นเอง ความดันเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาต้องการรู้ พี สอง เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ความสัมพันธ์นะครับ ของตัวแปรเนาะ ของกฎเกลูแซกเนี่ย เขาบอกว่า อ่ะ P เนี่ย pressure คือความดันเนี่ย มันจะแปรผันตรงนะครับ แปรผันตรงกับอุณหภูมิ หมายความว่า อ่า อุณหภูมิสูงขึ้น ความดันก็จะสูงตามด้วย อุณหภูมิลดลง ความดันก็จะต่ำลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันแปรผันตรงกัน มันก็จะมีสูตรแบบนี้นะครับ สูตรมันก็คือ อ่า มันก็คือ อ่ะ พี หนึ่ง ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง นั่นเอง อันนี้ก็คือสูตรของเกโรแซกเนาะ ทีนี้เราก็สามารถแทนค่าสูตรเข้าไปได้เลยเนาะ แทนค่าสูตร พี หนึ่ง เราหาได้แล้วก็คือ เก้าร้อย เก้าร้อย เอ็ม เอ็ม เอส จี มิลลิเมตรประหลอดนะครับ หารด้วย ที หนึ่ง ที หนึ่ง คืออุณหภูมิ สามร้ สาม เคลวินนะครับ เท่ากับ พี สอง พี สอง ก็คือ P ที่เราต้องการหาติดค่าไว้เนาะ แล้วก็หารด้วย K อ่า หารด้วย เคลวินก็คือ เอ้ย หารด้วย ที สอง ที สอง ก็คือ สาม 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 อ่า เคลวินนะครับ เคลวินเนาะ ทีนี้เราก็มาหา P กัน หา พี สอง กันเนาะ เราก็นี่เลยนะครับ เอา พี สอง มาไว้ฝั่งนี้นะครับ พี สอง มาไว้ฝั่งซ้ายเนาะ แล้วก็เอาก็จะได้เป็น เก้าร้อย นะครับ อันนี้ K ตัด K เนาะ มันก็จะเหลือมิลลิเมตรประหลอด ฉะนั้นเนี่ยความดันจะเหลือเป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอดอยู่แล้วนะครับ เอา เก้าร้อย คูณกับ สามร้อยสามสิบสาม นะครับ หารด้วย สามร้อยสาม อ่า ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลองดูสิ เก้าร้อย นะครับ คูณ สามสามสาม นะครับ แล้วก็หารด้วย สามศูนย์สาม ปุ๊บ ก็จะได้เป็น เก้าแปดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ เก้าแปดเก้าจุดหนึ่ง สังเกตดูว่ามันเป็น อ่า อ่า นัยสำคัญเนาะ เลขนัยสำคัญแค่สามตำแหน่งเนาะ เราก็เอามาแค่เก้า นะครับ เก้าแปดเก้า จริงๆ เก้าแปดเก้าจุดหนึ่ง เนาะ จุดหนึ่ง เราปัดลงอยู่แล้วนะครับ เราปัดทิ้งเนาะ เพราะว่ามัน ถ้ามันต่ำกว่าห้า เราก็ปัดทิ้ง ถ้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปเราก็ปัดขึ้นได้เนาะ อันนี้เราปัดลงแล้วปัดทิ้งนะครับ ก็จะเลยเหลือเป็น เก้าแปดเก้า นะครับ เก้าแปดเก้า มิลลิเมตร หน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด นั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบเนาะ จะเห็นได้ว่า อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ความดันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ความดันตอนแรก ความดันตอนแรกเป็น เก้าร้อย ก็ขึ้นเป็น เก้าร้อยแปดสิบเก้า แบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับ อ่า โอเคนะ